สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่ผม BOSS PC เหมือนเช่นเคยครับ สเปคตัวเครื่องวันนี้ในงบ หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เคสวันนี้เนี่ยเป็น Adventure Pro Black และสเปคตัวเครื่องวันนี้เนี่ยเป็น CPU Intel Core i สาม Gen สิบสอง สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ ครับ สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสาม GHz ครับ แล้วก็ RAM เนี่ยเป็น สิบหก จิก DDR4 Bus สามพันสองร้อย จาก Hikvision นั่นเองครับ M.two ครับเป็น NVMe ครับตัวนี้จาก Hisimi ครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก Read Speed สามพันห้าร้อย เมกนั่นเองครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอตัวนี้เป็น Radeon เอ เอ็ม ดี RX หกพันห้าร้อย XT นะครับเป็นตัว สี่ จิก จี ดี ดี อาร์ หก แล้วก็ Power Supply หกร้อย วัตต์ Xigmatek สามารถปรับเปลี่ยน detail ในเครื่องได้ทั้งหมดนะครับ เกมแรกครับ FiveM ครับ มาดู setting กัน ปรับ High ทั้งหมดที่ Full HD นะ ประมาณนี้ เนี่ยหกสิบกว่าเฟรม เนี่ยลองพิจารณาดูนะ ตอนนี้แรมกินไปที่ สิบสาม จิก แล้วก็อุณหภูมิของการ์ดจอเนี่ย ห้าสิบ องศานะครับ อุณหภูมิ CPU หกสิบสี่ องศาสำหรับ sink เดิมๆนะ แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยใช้งานอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ CPU ใช้งาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ขับรถ เจ็ดสิบ เฟรม นี่ขับเข้าเมืองเล่นจริงจังให้ดูเลยนะ หกสิบเจ็ดสิบ เฟรม อันนี้ใน garage ครับ แรมกินไปที่ สิบสี่จุดสาม จิกตอนนี้ครับ ประมาณนี้นะ นี่คือ FiveM ปรับ High สำหรับในงบหมื่นกลางๆครับ เดี๋ยวไปดู Call of Duty Modern Warfare สอง กราฟิกครับเป็น Full HD ครับ พันเก้าร้อยยี่สิบคูณพันแปดสิบ นะ แล้วก็ preset quality ตรงนี้ปรับเป็น balance ครับ อุณหภูมิ CPU ครับ หกสิบเอ็ด องศา อุณหภูมิการ์ดจอแม่งเย็นจริงเว้ย แต่ ร้อยยี่สิบ เฟรม ร้อยสิบ เฟรม ประมาณนี้ ปรับ balance Full HD แล้วก็ FSR balance แรมกิน สิบ จิก การ์ดจอใช้งาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ CPU ก็ใช้งาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอๆกัน อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือ Modern Warfare สอง ลองไปพิจารณาดู Forza Horizon ห้า ครับ ติ้งครับ กราฟิกตรงนี้ขอปรับ High ปรับ High ที่ Full HD ครับ ปรับ High ร้อยสิบ เฟรม ก็เล่นได้ครับ สบายแล้วแหละ การ์ดจอกินเต็มที่ครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วน CPU นั้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อุณหภูมิของ CPU sink เดิมนะ ห้าสิบ กว่าองศา การ์ดจอ ห้าสิบห้า องศา การ์ดจอถือว่าเย็นนะ ลองพิจารณาดูนะ อันนี้ Forza Horizon ห้า นะครับ Spider-Man Miles Morales ปะ Setting ครับ พันเก้าร้อยยี่สิบคูณพันแปดสิบ Full HD ครับ แล้วก็ FSR ปรับเป็น balance นะตรงนี้ กราฟิกครับ Preset ปรับเป็น Medium นะ ตามนี้เลยครับ อ่ะ หกสิบ กว่าเฟรมครับ ปรับ Medium Full HD FSR Balance ครับ ก็โอเคนะ เอาจริงๆ แรมกิน สิบสาม จิก อุณหภูมิของการ์ดจอ ห้าสิบสาม องศาครับ ถือว่าเย็นนะ เอาจริง อุณหภูมิ CPU sink เดิมนะครับ หกสิบ องศาครับ ห้าสิบเก้า องศา การ์ดจอใช้งานอยู่ที่ เก้าสิบ กว่า ส่วน CPU นั้น i สาม Gen สิบสอง สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ สี่ Core แปด Thread เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่เหลี่ยม แล้วแต่ฉาก โอเค อันนี้คือ Spider-Man พับ จี ครับ Full HD ครับ พันเก้าร้อยยี่สิบคูณพันแปดสิบ ครับ ขั้นสูงตรงนี้ปรับเป็น Ultra ทั้งหมดครับ สี่สิบ เฟรม การ์ดจอ run ร้อย CPU run อยู่ที่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิการ์ดจอปาไป หกสิบ องศา อุณหภูมิ CPU ห้าสิบเอ็ด องศาครับ ตามนี้นะ frame rate ดันออกมาที่ ห้าสิบ เฟรม ห้าสิบเก้า เฟรม แรมกินอยู่
Okay.
สิบเอ็ด จิก แต่ถ้าเป็น medium ก็คือปรับกลางอ่ะปรับกลางดูสิ ปรับกลาง เก้าสิบ เฟรม ร้อย เฟรม มีแตะแตะบ้าง อ่ะ โอเคนะจ๊ะ ปรับ medium perfect เลย
Okay.
แม่ปืนทองพ่อหนุ่มปืนทอง แม่อ่ะโอเคอันนี้ พับ จี เกมต่อไป Valorant ครับวิดีโอครับปรับเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ เหมือนเดิมครับ Graphic Quality ตรงนี้ปรับสุดทั้งหมดนะถ้าถามว่าสเปคนี้ stream Valo ได้ไหม stream ได้นะตอนบวกตอนอะไรเนี่ยก็ประมาณสักร้อยปลายๆนะร้อยเจ็ดสิบอยู่ในช่วงประมาณนี้อันนี้คือในงบหมื่นกลางๆแล้วคือปรับสุดที่ Full เอช ดี นะ
Okay.
แตกร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ด โอ้ยตกใจเฮ้ยอ่ะโอเคนะร้อยเก้าสิบประมาณนี้อันนี้คือ Valo ปรับสุด Full เอช ดี เอฟ ซี ยี่สิบสี่ เกมสุดท้ายสำหรับวันนี้เป็น Full เอช ดี นะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ แล้วปรับเป็น Medium ทั้งหมดตอนนี้ร้อยสิบห้าเฟรมครับโอเคเลยนะเอาจริงๆจังหวะนี้ครับล็อกหลบไปหนึ่งครั้งครับจ่ายตัดเข้าในปั่นไซด์โค้งโอ้โหติดครับ เปี้ยง หนึ่งศูนย์ครับของแท้ของแท้เนี่ย cutscene เนี่ยรอดู cutscene นะ cutscene เนี่ยเก้าสิบเฟรมอ่ะร้อยกว่าเฟรม ร้อยกว่าเฟรมครับ อืม เอ อ่ะจบดีกว่าจบดีกว่าเนี่ยมันจะยาวไป หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยแล้วกันแล้วสินค้าทุกอย่างเป็นมือหนึ่งทั้งหมดประกันสามปีฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ